สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมา ต่อกันด้วยนะครับว่า ทำไมนะครับเราต้องเลือกทำธุรกิจกับ นีโอไลฟ์ นะครับหลังจากที่ทุกๆท่านนะครับได้รับทราบเกี่ยวกับบริษัท นีโอไลฟ์ นะครับแล้วก็แผนการตลาดนะครับผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็การจ่ายผลตอบแทน นะทีนี้เรามาดูนะครับว่าทำไมต้องเลือกทำธุรกิจกับบริษัท นีโอไลฟ์ มันดีอย่างไร นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราเราได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับมีอิสรภาพทางการเงินนะครับมีอิสรภาพทางการเวลา นะครับแล้วก็ได้เป็นนายของตัวเองนะครับอิสรภาพทางการเงินนะครับก็หมายความว่านะครับเราสามารถที่อยากซื้ออะไรนะครับก็สามารถซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังหรือว่าไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยนะครับว่าเงินในกระเป๋าของเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับในบัญชีเงินเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับอยากได้อะไรก็ซื้อเลยนะครับเมื่อประสบความสำเร็จในธุรกิจ นีโอไลฟ์ แล้วนะครับเราก็มีอิสรภาพทางการเงินนะครับส่วนอิสรภาพทางการเวลานะครับท่านสามารถที่จะไปเที่ยวรอบโลกนะครับโดยที่ธุรกิจของท่านก็ยังดำเนินตลอดเวลานะครับเงินในบัญชีนะครับเงินในการทำธุรกิจของท่านเครือข่ายของท่านก็ยัง ไม่ได้หยุดไปกับท่านด้วยนะครับมันก็ยังไหลเข้ามารายได้ของท่านก็ยังไหลเข้ามาในบัญชีของท่านอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ท่านยังไปเที่ยวอยู่นั่นเองนะครับนี่คืออิสรภาพทางการเงินแล้วก็อิสรภาพทางการเวลานะครับอย่างที่สองก็คือบริษัท นีโอไลฟ์ นั้นมั่นคงมากๆนะครับลงทุนต่ำนะครับแล้วก็สามารถสะสมยอดได้นะครับไม่มีความเสี่ยง นะครับบริษัท นีโอไลฟ์ นะครับก่อตั้งมาได้สิบปีแล้ว นะครับด้วยแผนการตลาดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะครับทำให้บริษัทนั้น มีความมั่นคงสูงมากๆนะครับแล้วก็สินค้านะครับของบริษัท นีโอไลฟ์ มีประโยชน์มีคุณภาพนะครับมีมาตรฐาน นะครับบริษัท นีโอไลฟ์ ทำผลิตภัณฑ์กับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเพื่อสุขภาพ นะครับทุกๆท่านนะครับทุกๆคนนะครับในโลกนี้ก็ต้องมีสุขภาพ นะครับบางท่านมีสุขภาพดีบางท่านมีสุขภาพไม่ดี นะครับ เพราะนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานั้นใช้แล้วเห็นผลนะครับใช้แล้วหมดไป นะครับมีการซื้อซ้ำสูงมากๆนะครับผลิตภัณฑ์ของเรามีอายุการใช้งานนั้นหมดไปทุกๆวันนะครับหมดไปทุกๆวันแล้วก็มีการซื้อซ้ำสูงนะครับอย่างที่สี่ก็คือไม่ต้องเก่งสาธิตสินค้านะครับมีระบบช่วยขายนะครับทุกท่านไม่ไม่จำเป็นจะต้องเก่งนะครับก็สามารถที่จะพาผู้คนนะครับเข้ามารับฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ นีโอไลฟ์ หรือว่าพาผู้คนเข้าไปในศูนย์ต่างๆที่บริษัท นีโอไลฟ์ มีอยู่นะครับหรือว่าเข้ามาฟังในระบบออนไลน์ได้นะครับอย่างที่ห้าก็คือขยายธุรกิจแบบทวีคูณมีรายได้สูงมีความยุติธรรม นะครับธุรกิจของ นีโอไลฟ์ นั้นนะครับเป็นแผนการตลาดแบบ Binary นะครับในการ ดำเนินธุรกิจกับ นีโอไลฟ์ นะครับเราสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับแผนธุรกิจนี้นะครับเป็นแผนที่จะต้องให้ช่วยให้ทุกท่านมีรายได้นะครับช่วยให้คนอื่นมีรายได้ท่านก็จะมีรายได้สูงขึ้นไปด้วยนะครับอย่างที่หกก็คือมีตำแหน่งทางธุรกิจนะครับมีความภาคภูมิใจมีเกียรติมีชื่อเสียงนะครับยิ่งมีตำแหน่งสูงในธุรกิจ นีโอไลฟ์ นะครับท่านก็จะมีรายได้สูงเป็นเงาตามตัวไปด้วย นะครับแล้วก็อย่างที่เจ็ดก็คือ เป็นมรดกตกทอดได้นะครับมรดกของธุรกิจ นีโอไลฟ์ ท่านไม่จำเป็นจะต้องเสียชีวิตก่อนนะครับท่านก็สามารถที่จะพักผ่อนนะครับหรือว่าทำธุรกิจไปสักพักนึงประสบความสำเร็จนะครับก็อยากจะพักผ่อนอยากจะไปเที่ยว นะครับใช้เงินให้คุ้มก็ยกธุรกิจนี้ให้กับ ทายาทของท่านนะครับที่ต้องการให้เป็นมรดกนะครับนี่คือสุดยอดว่าทำไมต้องเลือกทำธุรกิจกับ นีโอไลฟ์ นะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผู้ที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจ นีโอไลฟ์ ในแต่ละเดือนนั้นมีผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้นมากมายนะครับในแต่ละเดือนนั้นหลายพันคนเลยทีเดียวนะครับบริษัท นีโอไลฟ์ มีการประดับเข็มประดับตำแหน่งให้กับแต่ละท่านในแต่ละเดือนนั้นเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับตัวอย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จแต่ละท่านนะครับท่านแรกก็คือคุณประทุนนันทภูนะครับจากหนุ่มโรงงานนะครับชาวจังหวัดสระบุรีนะครับ background ของเขานะครับก็เป็นหนุ่มโรงงานในแต่ละเดือนนั้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นโรคชักนะครับก็คือเรื่องชักหน้าไม่ถึงหลัง นะครับในแต่ละเดือนก็ต้องหยิบยืมเงินนะครับเพื่อที่จะนะครับดำรงชีวิตดำรงชีพนะครับทั้งครอบครัวนะครับต้องยืมเงินมาซื้อข้าวนะครับซื้อข้าวสารหรือว่ายืมเงินมาให้ลูกไปโรงเรียนนะครับในแต่ละเดือนนั้นก็ต้องยืมอยู่เรื่อยๆนะครับเงินออกมาก็ไม่เหลือเก็บไม่เหลือใช้ นะครับทีนี้นะครับพี่สาวได้แนะนำนะครับให้รู้จักกับธุรกิจ นีโอไลฟ์ นะครับคุณประทูนันทภูก็สนใจนะครับลองทำธุรกิจดูนะครับตอนนี้ทำธุรกิจ นีโอไลฟ์ นะครับมา ห้าถึงหก ปี นะครับประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับตอนนี้เป็นรองประธานนะครับตอนนี้ก็เป็นระดับประธานแล้วนะครับใส่เสื้อแดงนะครับก็มีรถเบนซ์นะครับราคาหลายล้านบาทนะครับแล้วก็มีบ้านนะครับราคาหลายล้านทำธุรกิจ นีโอไลฟ์ กันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ มาดูอีกท่านหนึ่งนะครับก็ท่านนี้ก็คือคุณบุญเลิศพูลเอี่ยม นะครับจากคนป่วยอนาถายากจนนะครับเช่าที่ดินวัดอยู่ปีละหกร้อยบาท นะครับปัจจุบันนี้นะครับคุณบุญเลิศพูลเอี่ยมนั้นนะครับ เป็นผู้บริหารนะครับฝ่ายขายฝ่ายการตลาดของบริษัท นีโอไลฟ์ นะครับมีรถเบนซ์นะครับมีบ้านราคาหลายล้านบาทนะครับ นะครับมี ปัญหาด้านสุขภาพนะครับก็คือเป็นโรคพาร์กินสันโรคมือไม้เท้าสั่นนั่นเอง นะครับแต่ด้วยผลิตภัณฑ์ของ นีโอไลฟ์ นะครับทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็ผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับรู้สึกว่าคุณบุญคุณบุญเลิศไปทำอะไรมานะครับถึงสุขภาพดีขึ้นนะครับก็ได้ชักชวนคนเข้าไปนะครับดูโครงการของ นีโอไลฟ์ นะครับ กับศูนย์ นีโอไลฟ์ นะครับทำให้คุณบุญเลิศพูลเอี่ยมนะครับทำธุรกิจได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ธุรกิจของเขาเติบโตทำให้มีรายได้มากมายจากธุรกิจ นีโอไลฟ์ นะครับนี่ก็คือ background ของคุณบุญเลิศพูลเอี่ยมนะครับ ต่อมาอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้ก็คือคุณหนูปาสลุงนะครับเป็นพ่อค้านะครับนายหน้าทำมาสารพัดเลยนะครับมีรถสิบล้อนะครับมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับแต่ด้วยยุคฟองสบู่แตกนะครับทำให้คุณหนูปาสลุง นะครับก็ นะครับล้มละลายนะครับก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับแต่ด้วยท่านประธานของเรานะครับได้แนะนำนะครับคุณหนูปาสลุงนะครับให้ลองมาทำธุรกิจ นีโอไลฟ์ดูแต่ด้วย ตอนนั้นคุณหนูปาสลุงไม่คิดว่าจะธุรกิจแบบนี้จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จได้ นะครับแต่ก็ไม่ไม่มีทางเลือกนะครับไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็ต้องลองทำดูนะปัจจุบันนี้นะครับคุณหนูปาสลุงก็ นะมีรายได้นะครับหกหลักบ้างนะครับก็ สุดยอดแล้วนะครับก็กอบกู้ฐานะของตัวเองคืนมานะครับก็ทำธุรกิจ full time นะครับทำ นีโอไลฟ์ full time เลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับดูหน้าที่สามสิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็คือท่าน สำราญนะครับเสียวสวัสดนะครับจาก background นะครับเป็น คนเก็บขยะนะครับเก็บขับซาเล้งเก็บขยะขาย นะครับเป็นชาวจังหวัดลพบุรี นะครับมีปัญหาด้านสุขภาพคือ โรคริดสีดวงทวาร นะครับแล้วก็ background การศึกษาก็คือจบแค่ป สองครึ่งเท่านั้นเอง นะครับแต่ด้วยนะครับความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ สนใจในเรื่องธุรกิจของ นีโอไลฟ์ นะครับก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเห็นผลนะครับใช้แล้วก็บอกต่อนะครับตอนนี้คุณสำราญเขียวสวัสดิ์นั้นเป็นระดับประธานฝ่ายการตลาดของ นีโอไลฟ์ มีรายได้นะครับหกหลักบ้างเจ็ดหลักบ้างในแต่ละเดือนสุดยอดมากๆนะครับทำธุรกิจกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านประธานรัชนีมหานิยม นะครับท่านนี้ก็ background ก็เป็นสาวโรงงานนะครับเมื่อก่อนนะครับก็เคยทำธุรกิจมาหลายอย่างนะครับแต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับแต่ด้วย เห็นโอกาสนะครับว่าท่านประธานนพรุตเวชกุลนะครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับก็ได้มาทำบริษัท นีโอไลฟ์ร่วมกับท่านประธาน นพรุตเวชกุลนะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับท่านประธานรัชนีมหานิยมนะครับก็สามารถเป็นเศรษฐีนะครับมีรถเบนซ์ขับตั้งแต่อายุยังน้อยเลย นะครับมีรถเบนซ์ขับตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับประสบความสำเร็จเร็วมากๆนะครับ นะครับนี่ก็เป็นรถเบนซ์อีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถเบนซ์สปอร์ตนะครับ เอส แอล เค นะครับสวยมากๆเปิดประทุนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับราคานะครับรวมตกแต่งอยู่ที่ห้าสิบล้านบาทนะครับสวยมากๆนะของท่านประธานรัชนีนะครับก็มีหลายหลังนะครับ นะครับนั่นก็คือนะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจ นีโอไลฟ์ นะครับเป็นคร่าวๆนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับกับธุรกิจ นีโอไลฟ์ นะครับด้วยการทำงานที่บ้านอย่างง่ายๆ นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ต่อด้วยนะครับทุกท่านก็เรียนเชิญนะครับในวิดีโอชุดต่อไปนะครับสวัสดีครับ